สวัสดีครับ หลังจากที่กลับมาจากเที่ยวบางแสนนะครับ ก็คือแบบว่าไปเล่นน้ำมาแบบเสื้อเปียกหมดเลย ก็เลยกลับมาซักผ้า ก็จะมาซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าของซัมซุงนะครับ อันนี้ก็คือซักเสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นเครื่องอบผ้า คือตอนนี้จะไม่ตากผ้าแล้ว ฉันจะใช้เครื่องอบผ้าอย่างเดียว ก็ ทำจะวางแบบนี้นะ ก็คือว่าจะมีเครื่องซักผ้าอยู่ฝั่งนี้ เครื่องอบผ้าอยู่ฝั่งนี้ คือเราซักเสร็จเราก็สามารถเอามาอบได้ตรงนี้ได้เลย สำหรับคนที่ ประหยัดพื้นที่ก็สามารถเอาอันนี้ซ้อนขึ้นกับอันนี้ได้ แต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือว่าเป็นที่รัดขามันไม่ให้มันสั่นไม่ให้มันล้มลงมานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีก็คือเราต้องทำอย่างนี้เอา ไม่แนะนำให้ตั้งขึ้นนะครับ ก็ใส่ผ้าเข้าไปได้เลย ตัวนี้ มันจะสามารถปรับได้อะคือปรับตรงฝาเปิดได้ว่าเราจะเปิดฝั่งไหนนะครับ แต่นี้ก็คือว่าถ้าเราจะต่อกันเราควรจะเปิดแบบนี้คือเอาผ้าจากนี้มาใส่ในนี้เลย มันจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลา ตัวนี้คือมีไฟแบบรอแบบสวยงามเรียบร้อยแล้วรอแบบว่าเราจะให้ใส่ผ้าเข้าไปนะครับ ก็โอเคใส่ผ้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ปิด แล้วเราก็อบเลย แต่ว่าอบตรงนี้จะเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็คือว่ามันเป็นระบบของ heat pump มันจะไม่ใช่แบบว่าขดลวดแบบที่เราเคยใช้ทั่วไป คือตัว heat pump น่ะจะเหมือนคล้ายๆแอร์แต่ว่ามันทำงานกับทางกันคือแอร์เนี่ยเราเอาลมร้อนออกไปข้างนอกแล้วก็เอาลมเย็นเข้ามาในบ้านใช่ไหมแต่ตัว heat pump ก็คือว่าปั๊มความร้อนเข้ามาข้างในแทน แล้วลมเย็นจะออกไปข้างนอกแทนก็คือลมเย็นจะออกจากตรงนี้จากด้านล่าง ก็ตัวนี้จะช่วยถนอมผ้ามากกว่าตัวขดลวด คือแพมไม่เคยใช้เลย แต่เรารู้ว่าตัวนี้มันแพง คือราคาเต็มมันก็39,000แล้วคือเราคิดว่ามันแพงมันต้องดีแน่นอน ก็เลยต้องลองซื้อมาใช้ดู แต่หาอ่านใน Google แล้วก็อ่านในพันทิปมาเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยดีจะทำให้ผ้ามันพังเร็ว อบเร็วมากเลยจะบอก อันนี้คืออบครั้งที่2อบครั้งแรกคือเมื่อวันก่อน คือเราดูแบบ Amazing มาก คือไม่นึกว่ามันจะดีขนาดนี้อ่ะ จริงๆ อันนี้ก็อบครั้งที่2แล้วใช้เวลาอบแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จ คือแบบตกใจมาก ปกติเราใช้ขดลวดอ่ะ อบเป็นแบบ7 ชั่วโมงยังไม่แห้งอ่ะ แต่ว่าอันนี้อบแค่30 นาทีเสร็จเลย คือหลักการทำงานมันต่างกันกับขดลวดที่เป็นความร้อน เพราะว่าตัวขดลวดที่เป็นความร้อนอ่ะ มันจะ เป็นลมผ่านตัวขดลวดใช่ไหม แล้วก็จะเป็นลมร้อนออกไป มันจะใช้หลักการของการระเหยของผ้าทำให้ผ้าร้อนแล้วก็ระเหยออกไป ซึ่งมันทำให้ผ้าเสียเร็ว แต่ว่าตัวนี้มันใช้ลมอ่ะดึงลมที่อยู่ในนี้แล้วก็มา คอนเดนเซอร์มาอยู่ตรงนี้ครับ ตรง heat pump คือดึงลมแล้วก็มาดูดน้ำออกตรงนี้เลย แล้วก็จะมีลมร้อนเข้ามาอีกทีหนึ่งก็คือมันจะช่วยให้ถนอมผ้ามากกว่า แล้วการที่มันซักแค่ผู้ผิดอบแค่ 30 นาทีเนี่ย มันจะทำให้ตัวผ้ามันกลิ้งน้อยลง มันก็จะลดการยับได้น้อยลง ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มัน ยับน้อยลงอีก แล้วก็สามารถเลือกให้มันกลิ้งได้น้อยลงอีกครับ คือมันจะมีฟังก์ชันการตั้งไม่ให้ผ้ามันยับ ทีนี้ตอนนี้เราก็จะแบบว่าเปิดปกติเลยอะ คือจะมีแบบว่าเปิดไฟโชว์ด้วยอะ ตอนนี้สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับอันนี้แพมก็จะเลือกเป็นผ้าคาระ มันเขียนว่า3น่าจะเป็น3ชั่วโมงมันไม่รู้แต่ว่าพอใช้งานจริงมันรู้สึกตอนนั้นมันไม่ถึงชั่วโมงอ่ะน่าจะ30นาทีไม่แน่ใจแต่คือแบบ เราซักไปแบบดูหนังไปด้วยยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยมันเสร็จแล้วอ่ะคือแบบตกใจมาก แล้วพอเอาผ้าออกมาแบบอุ้ยมันดีมากนะคือแบบว่ามันแบบผ้ามันไม่ติดมือเลยเราแบบตกใจมากเลยว่าอุ้ยไม่เคยใช้อย่างนี้คือ มันแพงก็จริงแต่ว่าเราไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้มันเลิศมากเลยอ่ะ ตัวเนี้ยมันก็จะมีแบบว่าเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรในเครื่องซักผ้าตัวนี้บ้างนะครับเครื่องอบผ้าพูดผิดอีกแล้วเครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าก็จะวางเรียงกันอย่างนี้นะครับ อันนี้แพมก็จะเลือกเป็นแบบว่าผ้าคาราชนิดนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าคือเลขอะไรเราแบบ น่าจะเป็นชั่วโมงนะเอ้ยไม่ใช่มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนั้นซักแบบอบแบบแป๊บเดียวเสร็จอ่ะ แล้วก็คือเมนูแบบคล้ายๆเครื่องซักผ้าปกติ ตัวนี้นะครับมันก็จะถนอมผ้าก็คือว่าจะมีเซ็นเซอร์ดูว่าเป็นผ้าชนิดอะไรแล้วก็ แห้ง ระดับไหนอะ สำหรับการติดตั้งนะครับ คือแบบว่ามันง่ายมาก คือเราจะเอามาตั้งตรงไหนก็ได้อะเนี่ยคือแบบว่าเอามาตั้งได้เลยอะ ตั้งมาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะตัวนี้จะเป็นที่เก็บน้ำนะครับ อันนี้ดึงไม่ได้แล้วมันล็อกแล้ว อันนี้จะมีที่เก็บน้ำคือถ้าสมมุติว่าเราไม่มีท่อต่อ เราก็จะคือน้ำมันจะอยู่ในนี้แล้วมันก็จะมีขีดบอกว่าน้ำมันอยู่ในระดับไหนถ้าสมมติว่าน้ำเต็มเราก็ดึงออกแล้วก็มาเททิ้งนะครับ อันนี้คือน้ำที่เราออกมาจากผ้านั่นแหละ แต่ว่านี่คือแพมต่อท่อละเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยคือต่อท่อกับเครื่องซักผ้าไปเสร็จละ ต่อท่อไปหมดละก็คือว่าไม่ต้องเทน้ำทิ้งเลย ก็คือว่าให้มันไหลออกไปเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะไปอ่านคู่มืออีกทีนึง อันนี้คือแบบใช้แบบมั่วๆเลย เครื่องอบผ้าตัวนี้ไม่เหมือนเครื่องซักผ้านะ คือเครื่องซักผ้านะเวลาเราใช้งานเราต้องถอดสลักด้านหลังออกก่อน ไม่งั้นตัวนี้ตัวที่เป็นโช้คนะมันจะกระแทก แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้อง อุ้ยนี่ลืมของไว้ชิ้นหนึ่ง ไม่รู้ว่ากดหยุดแล้วได้ไหมนะ เราจะเปิดได้ไหม เพราะว่า อุ้ยได้เฉยเลย โอเคเดี๋ยวใส่เข้าไปเพิ่ม มีแสงด้วยสวยงาม คือไฮโซน่ะตั้ง 39,000 เลยนะเนี่ย ตัวนี้น่ะ คือแพงมาก มันไม่ใช่แบบว่ารุ่นแบบขดลวดแบบทั่วไปอ่ะที่เราใช้กันอ่ะ อุ้ยพี่ผิด เดี๋ยวกลับมาเลือกแบบผ้าคาราชนิดเหมือนเดิม แล้วกดเล่น คือกดจะเป็นอันนี้เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ ไม่ต้องแบบว่ากดแรงนะ ปุ่มสตาร์ทมันก็จะแบบว่ากดค้างไว้เพื่อแบบว่าใช้งาน แต่เสียงมันดังนิดนึงนะ แต่ว่าคือมันทำงานได้เร็วอยู่ แป๊บเดียวมันก็แห้งละ แล้วออกมาแบบมันเลิศ Amazing มากจริงแบบ ไม่เคยใช้อ่ะ คือเพิ่งได้ใช้อ่ะ อันนี้ก็กำลังอบใกล้เสร็จแล้วแหละ ตอนนี้ก็จะมีคำว่า heat pump อยู่ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวระบายอากาศ แต่ว่าตรงนี้เย็นมากเลยอ่ะ มันมีลมเย็นออกมา ก็คือว่าลมร้อนเนี่ยแลกเปลี่ยนอยู่ข้างในแล้วก็ ออกมาเป็นลมเย็นตรงนี้ คือว่าเย็นเหมือนแอร์เลยอ่ะ รู้สึกว่าเย็นได้เลยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรารอใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ดูลักษณะของผ้ามันคือแบบว่ามันไม่พันกันเลยอ่ะ เพิ่งเคยใช้จริงๆ <laughs> คืออยู่ร้านซักอบไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนอะแต่ว่าที่เห็นเขาแบบหยอดเหรียญกันนะแพมไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน แต่ว่าตัวอันนี้ heat pump เพิ่งเคยใช้จริงๆ ที่เคยใช้ก็จะเป็นแบบว่า ซักอบในตัว ตัวนั้นจะไม่มี heat pump ซักอบในตัวแพมไม่เคยเห็นตัวไหนที่เป็น heat pump เลยนะ มันต้องซื้อแยกอ่ะ ถึงจะได้ heat pump ออกมาแบบนี้ ช่องนี้มันก็จะเป็นช่องที่สำหรับแบบว่าเราเอาน้ำออกนะครับถ้าสมมติว่าเราอบผ้าแล้วน้ำมันเต็มทำเพื่อสังเกตตรงนี้ เนี่ยเขาทำมาแบบว่าโค้งสำหรับ มือจริงๆอ่ะ คือเราจับเข้าไปนิ้วมันเราจะแบบว่าล็อก อยู่ตามเนี้ย คือเขาออกแบบมาดีไม่เหมือนตัวเดิมอ่ะ อันนี้ก็สภาพไม่มีอะไรเลยเป็นแบบรูปกติอะ จับเข้าไปอย่างงี้เป็นปกติเลย แต่อันนี้เขาแบบเขาดีไซน์มาดีอ่ะดูสิ มันมีแบบว่าแบบ ergonomic อ่ะ ดูแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะเลิศมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าแล้วแล้วได้เนี่ย เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนการอบเรียบร้อยแล้ว เสียเบิ่งว่าเครื่องอบผ้าเครื่องละ40,000เป็นแนวใดอะ คือมันจะแบบว่ารู้สึกสะอาดมาก เพราะว่าอันนี้เป็นอากาศสะอาดนะคะ อากาศอยู่ในนี่สิสะอาดแฮงนะ มันไม่ได้ดูดอากาศจากข้างนอกนะ แต่ว่า มันมีตัวกรองเส้นใยด้วยนี่เนี่ย อุ้ยมีเพิ่งซักเพิ่งอบได้สองเทื่อนะ มีคราบอันนี้เต็มเลยแหมเนี่ยฝุ่นนะคะพี่น้องเบิ่งดิล่ะ นี่คือฝุ่นที่เราอบผ้ามา อันนี้คือแค่ครั้งที่สองนะเนี่ย อุ้ย มันเป็นอย่างนี้ออกมาเลยอ่ะ คือเฮาอบแล้วเฮาก็เอาอันนี้ไปถิ่ม ดังนั้นการอบผ้ามันก็สิแบบว่าบ่เกิดบ่เฮ็ดให้ฝุ่นนำอากาศข้างนอกนี่มันติดผ้าเฮาจั่งซี้นี่แหม ผ้าเราก็จะสะอาดสดชื่น แล้วก็การอบผ้ามันจะก็เป็นการถนอมผ้า เพราะว่ามันสิบ่ถืกรังสี UV ในอากาศ เอ้ย ในอันแสงแดดนะมาเฮ็ดให้ผ้าเฮาสีมันซีดนะพี่น้อง อันนี้มันคือมันใส่ลมร้อนแล้วมันก็รู้สึกว่าสดชื่นกว่า อันนี้มันใส่แนวใดล่ะเนี่ยเบิ่งเด้อ เดี๋ยวขอใส่ขึ้นไปก่อนจั่งค่อยแกะทีหลัง มันอาจสิประกอบยากหน่อยหนึ่งนะ มันจะไม่เหมือนแบบว่าตัวที่แบบว่าเป็นขดลวดนะขดลวดมันจะดึงลมข้างนอกมานะ เห็นเอียงสักอย่างเห็นไหมพี่เขาบอกเนาะ อุ้ย นี่ดูคอตตอนขนาดแบบว่าผ้าเนี้ยเนี่ย นี่ดูแบบว่าก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ยับมากอะดูสิคือแบบว่าพร้อมใส่ได้เลยอะ ถ้าสมมติว่าเราตั้งแบบเมื่อกี้เนาะเราตั้งแบบว่า wrinkle prevent เนี่ยก็คือว่าการแบบลดการยับมันสินะ ถึงแม้ว่าเครื่องมันสิหยุดทำงานแล้วอ่ะ มันก็ยังหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็สิหมุนไปเรื่อยเพื่อว่าเกลี่ยผ้าจนกว่ามันสิเย็นจังซี่แหม ที่คิดว่านะที่รู้สึก แล้วก็อันนี้ไม่ร้อนนะเนี่ยจับได้เนี่ยอุ่นๆ ไม่เหมือนถ้าเป็นรุ่นแบบว่าเป็นขดลวดน่ะสิร้อนแฮงที่แบบว่าจับบ่ได้เลยนะคือแบบว่าผ้าเนี่ยจะร้อนจี๋เลยนะแหม อันนี้คือแบบรู้สึกว่าดีนะโอเคเลิศเลิศมากเลยจะบอกว่าฉันแบบ ปลื้มมากเลย ต่อไปก็คือไม่ต้องตากผ้าแล้ว เพราะว่าเคยใช้ที่เป็นแบบว่าขดลวด เคยใช้แบบว่าซักอบแบบในตัวน่ะผ้ามันพังน่ะแหมพี่น้องก็เลยแบบบ่อยากใช้เลยก็ว่าโอ๊ยกลับไปตากคือเก่าหั่นล่ะง่ายกว่าล่ะถนอมผ้ากว่า แต่พอมาใส่สิมันเลิศนะแล้วมันก็กรองแบบว่า กรองอากาศอะน้ำอากาศมันก็ดีนะเออ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะซักรองเท้ามันก็สามารถซักได้ด้วยนะ ซักอบได้อะ สมมติว่าเราซักผ้าเนี่ย เรารู้สึกว่าผ้ามันแห้งเนาะแล้วมันไม่ค่อยได้เปื้อนมาก แต่ว่ามันมีกลิ่นอาหารติดเสื้อมาเราก็สามารถซักแห้งได้อะ ซักแบบว่า อันเอียงล่ะ อันแบบการขจัดกลิ่นด้วยลมร้อนน่ะ hot air นะคะไหนขอดูเสื้อนี้หน่อย เมื่อกี้แบบว่าแบบเห็นมันหมุนแป๊บนึงน่ะแหมยังบ่ได้หมุนโดนน่ะได้ลองเปิดเบิ่งมันเปิดได้บ่อ่ะเปิดได้เสย โอ้ยมันก็ไม่ค่อยได้ยับมากอ่ะดูสิขนาดเสื้อเชิ้ตเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวมาวันนี้น่ะ เนี่ย โอ้ยเอามันเลิศอยู่ไหนอะเนี่ย มันแทบจะแบบว่าไม่ยับเรียบออกมาเลยอ่ะอุ้ยมันเลิศมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราแบบ ใหญ่มันยับกว่านี้กับตัวนี้เนี่ยวิ่งเคยพีไว้เนี่ยกดไปกับไปมันหมุนไปเรื่อยๆนะมันคิดว่า ถ้าเป็น cotton กับสิยากในเรื่องการแบบว่าให้ลดการยับ อุ้ย มันก็ได้อยู่นะดูเสียเสื้อไม่พังเลยอ่ะ อุ้ยมันเลิศ เนี่ยคือว่าสามารถพับเก็บได้เลย อันนี้ cotton นะเนี่ยเมื่อกี้เลือกผ้าผสม cotton ก็แห้งเลยแล้วก็ตัวที่เป็นผ้าสังเคราะห์ ผ้าสังเคราะห์ไม่หดนะ เนี่ยไม่หด เนี่ย อุ้ยไม่หดเลย ดูสิ อุ้ยมันเลิศนะ <laughs> โอ้ยมากมากมาก แสดงว่าเขาอบเทือแล้วเขาต้องเอาอันนี้ไปล้างเอาไปล้างเอาไปแกะเอาล้างฝุ่นออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ต้องเอาอันตัวฟิลเตอร์เนี่ยไปแกะเอาฝุ่นออก เพราะว่าพวกเศษผ้าพวกอะไรมันก็จะมาตกอยู่นี่แหละ รู้สึกว่ามันจะดูดเข้ามาในนี่นะดูดเข้ามาในนี่อ่ะดูดเข้ามาล่มไล่มาจากหาแล้วก็ดูดเข้ามาในนี่นะคิดว่า แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนความร้อนอยู่ข้างล่างเป็น heat pump นี่พับได้เลยเลิศมากเลยเนี่ย มันแบบ มัน Amazing มากเลยอ่ะ น่าจะเป็นแบบว่าอัน ผ่ามาจากตัวนี้หรือมั้งฝุ่นหลายเนี่ย แล้วผ้าเราก็แบบว่าไม่มีฝุ่นด้วยแล้วทีนี้วิธีการบำรุงรักษาเนี่ยจะเสียเบิง อันนี้ก็เป็นส่วนของอัน โตคอนเดนเซอร์นะแม่ อยู่นี่มีสติกเกอร์วิธีมองนี่ให้มันแกะออกให้มันดูแบบว่าเรียบง่ายดูแบบว่าดูแบบ clean clean ก็ดึงอันนี้ออกมา แล้วเราก็ มันจะมีรูข้างในนะเห็นไหมเป็นซี่ๆนะ มันจะเป็นแบบแผงทำความร้อนเออประมาณเป็นคอนเดนเซอร์บ่หัวแผงข้อเย็นข้อร้อนยังกับบ่หัวนะ มันเป็น heat pump เนาะเขาบ่หัวส่วนนี้เป็นอีหยังแต่ว่ามันจะมีฝุ่นเข้าไปติดนะมันคือมันหลงรอดจากตัวที่เป็นตัวกรองไงตัวกรองอากาศไงมันก็จะมีแบบว่าไม้ให้เราเขี่ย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 ฝุ่นออกแต่ฉันก็จะแบบว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นเลยอ่ะเนี่ย เพื่อที่จะกำจัดฝุ่นเลยเนี่ย ก็บ่ต้องเฮ็ดแฮงนะคะ เดี๋ยวอันโตอันแผงแลกเปลี่ยนอากาศมันสิพัง เฮาก็เฮ็ดประมาณเนี้ย แต่ว่าใส่มาสองเทื่อหม่องนี้บ่มีฝุ่นนะ แต่ว่าสิมีฝุ่นตรงอันกรองอากาศนะ ฝุ่นหลายแฮง แสดงว่าอันนี้มันบ่ค่อยเปื้อนปานใด โดนๆ เฮาอาจจะเฮ็ดเทื่อดีๆ โดนๆ ค่อยว่ากัน บ่น่าเปื้อน ล็อกค่ะ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิด ไว้ใช้งานครั้งต่อไป แล้วก็จะมีอันนี้ นี่ อันนี้ก็คือเศษฝุ่นที่มาจากตัวกรองอากาศ คือแบบว่าหลายแฮงเนี่ย ขนาดแค่อบสองเทื่อเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะเอาทิ้งไปเลย แสดงว่าพวกผ้าเนี่ยมันมีฝุ่นอยู่แล้ว เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องฝุ่นนำ มันก็เลยต้องมีเสีย แล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เอาใส่ผิดด้าน เนี่ย ใส่เข้าไปหม่องเนี่ยนะคะ อุ้ย เลิศ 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 แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ตัวนี้จะเป็นตะแกรงสำหรับแบบว่า อบอะไรที่แบบว่ามันกลิ้งบ่ได้นะ อย่างเช่นรองเท้าจั่งซี้เนี่ย เราก็ใส่เข้าไปหม่องเนี่ย มันจะมีให้ล็อกอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย ล็อกจั่งซี้ก็สามารถอบรองเท้าได้อะ อบแห้งรองเท้าได้อะ คือว่ามันเลิศนะ กาคลิปนี้ขอลาไปส่ำนี้ก่อน ใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะจ๊ะ เดี๋ยวสิมารีวิวอีกเทื่อหนึ่ง ผู้ใดอันงงหม่องใดอะ โอเคจ้า อันนี้ก็แบบมั่วๆ รีวิวมั่วๆ นะ เพราะว่า <laughs> คู่มือยังบ่ได้เบิ่ง แบบว่าแบบมั่วๆ ไปเลยอะ มั่วเอาเลยนะแหม โอเคจ้า ไปละ บ๊ายบาย